มาเด้อกินข้าว
ไม่ได้ ยืดได้ให้จำผมนี่แหละยืดให้มันตรง
อันนี้ต้มปลาดุก
บางคนยืดได้ตรง
แม่นบ่ ปลาดุกบ่ ตำบักฮง กินกระโดยดิบหยังกะเขาอู้โดยดิบติดมือตัวนี้
ตัดประเตือมันก็
พวกไม่ลาวเนาะ
บ่แม่นลาวเว้ยโดยดิบ
ไม่อยากให้ติดไปนะ ไม่อยากให้ติดนะ
ทำไงไม่ให้ติด
รูปผมเลย
โอ้
Wow.
แต่รูป
มันจะไม่ติดผมอย่างเดียว มันไม่ติดมือ
รูปผมเหรอรูปคุณเหรอว่าจะเป็น
Wow.
อืม
บ่มีเหมือนก่อน
งูหลามตัวครับ
งูสิงใช่
มาตัดหัวแล้วก็เอาเลือด แล้วก็
ไม่เอา
เอาดีมันมาเทใส่
ถ้าเอาดีเอา ถ้าเอาเลือดไม่กิน
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อมึงลองไปซื้อดิ
Wow.
เยาวราชอะ500เดี๋ยวพอดีเดียวนะ
เยาวราชอะไรก็แพงหมด กินเขาประหยัด เป็ดตัวหนึ่งกินได้เป็นเดือน ก็ไปลงฟันจนแห้งก็เดินนะ
มากินข้าวพอดี
ข้าวอย่างนี้ไม่กินด้วยนะ เปลือง กินข้าวต้ม เนาะ
โดยดิบ
สมบูรณ์หน่อยก็ 5,000 6,000 โลนึง
ค่ะนี่
โอ้โหเขา
กินเมืองแหลมเป็นแคบหมู
ไอ้ตัวที่เขายังไม่ทันทอดอ่ะ
มา
อันนั้นแสนกว่า
ตัวตากันอ่ะ เขาไม่ขายเขาก็เก็บไว้ คนจีนโดยมากเขาไม่เคยขายกระเพาะปลา
เก็บไว้นานๆเก็บไว้ดู
Wow.
เก็บไว้ในครัวอย่างนั้นแหละ